ครับก็ต้องขอสวัสดีนักศึกษานะครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการพบกลุ่มตามปกตินะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการพบกลุ่มนะครับของนักศึกษานะครับชั้นม.ปลายนะครับของกศน.ตำบลปลายพระยานะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าหากว่าใครที่มีเพื่อนที่ยังไม่มานะครับก็โทรตามด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเรียนการสอนนะครับในเรื่องนะครับ ศาสนานะครับแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาของส่วนหนึ่งของวิชาสังคมศึกษานะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองใช่ไหมครับการเมืองการปกครองเนี่ยนะครับ ในรูปแบบของการปกครองของประเทศไทยนะครับ เราปกครองแบบรูปแบบใดครับ
เรียนอะไรครับ
แบบประชาธิปไตยนะครับซึ่งในรูปแบบของประชาธิปไตยเนี่ยก็เป็นรูปแบบของกฎหมายซึ่งกฎหมายแม่ที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกอะไรครับตัวย่อพออะไรครับ ตัวอะไรครับ เอาทบทวนหน่อยเร็ว
ตัวอะไร
รัฐอะไรครับรัฐอะไรรัฐอะไร
ตัว
รัฐธรรมนูญนะครับเป็นกฎหมายแม่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายลูกต่างๆเยอะแยะมากมายที่เรารู้จักที่เรา ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับมีกฎหมายอะไรบ้างที่เรารู้จักกฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าการข่มขืน
ลักขโมย
ลักขโมยนั่นแหละเราเรียกว่ากฎหมายอะไรครับ กฎหมายอาญาใช่ไหมครับนอกจากกฎหมายอาญาก็ยังมีกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่ก็เกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องของการทำธุรกรรมธุรกิจต่างๆนะครับก็จะอยู่ในประมวลกฎหมายนี้เอาละอันนี้ก็คือในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในเรื่องของศาสนา นะครับนักศึกษาที่อยู่ในห้องนี้นับถือศาสนาอะไรกันบ้างครับ
ถูก
นับถือศาสนาพุทธมีอิสลามไหม
มีค่ะ
มีอิสลามมีศาสนาอะไรอีกครับ ที่คนส่วนใหญ่นับถือกันซึ่งถือได้ว่าเป็นกฎหมายสากล ศาสนาคริสต์ อีกกฎหมายโทษทีอีกศาสนาหนึ่ง
ฟัง
พราหมณ์และฮินดูนะครับเนี่ยก็คือเป็น สี่ศาสนาที่เป็นศาสนาสากลนะครับที่คนส่วนใหญ่นับถือกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทราบไหมครับว่าในสี่ศาสนานี้ศาสนา อะไรที่คนนับถือเป็นอันดับหนึ่งก็คือนับถือเยอะที่สุดนะกับประชากรในโลกของเราเนี่ยนะครับ
คริส
ถูกต้องครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ศาสนาคริสต์นะครับ นะครับเป็นศาสนาที่คนในโลกเนี้ยนับถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันดับ2 3 4นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยนะครับแล้วก็ นะครับเดี๋ยวเข้าเนื้อหานิดนึงนะครับวันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมเรามาดูนะครับว่าตัวชี้วัดนะครับของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับก็คือ ที่เราเรียนนะครับก็คือต้องการให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับศาสนาที่สำคัญในโลกนะครับเมื่อกี้เราบอกได้นะครับว่าศาสนาที่สำคัญในโลกของเรามีศาสนาอะไรบ้างใช่ไหมครับสองมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม สำคัญของแต่ละศาสนา นะครับซึ่งแต่ละศาสนาเขาสอนให้คนเป็นยังไงครับ
เป็นคนดี
เป็นคนดีนะครับสามเห็นความสำคัญในการอยู่ร่วมกันกับศาสนาอื่นๆอย่างสันติสุขเห็นไหมในห้องนี้เรามีศาสนาอะไรบ้างครับ มีศาสนาพุทธมีอิสลามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้อยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยกันอย่างความสุขไม่แตกแยกกันในเรื่องของศาสนาใช่ไหมครับ ต่อไปสอนให้คนประพฤติปฏิบัติตนที่ส่งผลให้สามารถเรียนรู้อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นๆอย่างสันติสุข ฝึกปฏิบัติพัฒนาจิตเพื่อให้สามารถพัฒนาตนเองให้มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆและพัฒนาตนเองครอบครัวสังคมและชุมชนและสุดท้ายนะครับสอนให้มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยและประเทศต่างๆในโลกนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดนะครับที่เราจะมาเรียนในเรื่องของศาสนานะครับประเพณีและวัฒนธรรมนะครับในวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเดี๋ยวให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าระบบออนไลน์ของเรานะครับพามือถือมาไหม ทดสอบก่อนเรียนนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด10ข้อนะครับเนี่ยนะครับดูในจอนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับนักศึกษาอย่าลืมส่งคำตอบมาให้ครูด้วยนะครับเดี๋ยวคำตอบครูจะเอาไปตรวจนะครับสำหรับ การสอบนะครับก็ใช้แบบทดสอบแบบออนไลน์ซึ่งทุกคนก็เข้าลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครูให้เวลา5นาทีนะครับ5นาทีต่อจากนี้เริ่มจับเวลานะครับรีบทำแล้วก็รีบส่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ทดสอบไปแล้วทราบคะแนนกันแล้วใช่ไหมครับใครได้10เต็มบ้างมีไหม 9 8 7 6
ยังไม่เสร็จ
5ต่ำกว่า 5 นี้ครูไม่ถามแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นแบบทดสอบ ก่อนเรียนนะครับไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้ว่าทำไม่ถูกสักข้อก็ไม่เป็นไร แต่ว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับ จะต้องมีพัฒนาการที่มันสูงขึ้นนะครับ ไม่ใช่คนที่ ได้7พอเรียนเสร็จแล้วมาทดสอบหลังเรียนได้5อย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็นไงครับ ความรู้ต่ำลงไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับจากการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะทีนี้มาดูนะครับว่า ความเป็นมาของศาสนาในประเทศไทยนะครับเป็นยังไงนะครับ ศาสนาในประเทศไทยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ5ศาสนานะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าศาสนาที่เป็นศาสนาสากลที่คนส่วนใหญ่นับถือเนี่ยมี4อันดับใช่ไหมครับทีนี้ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนา ประจำชาติก็หมายความว่าในประเทศไทยคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้
ศาสนาพุทธ แต่ว่าในความเป็นสากลของคนทั่วโลก ส่วนใหญ่แล้วคนนับถือศาสนาใดเป็นอันดับหนึ่ง ศาสนาคริสต์นะครับถูกต้องนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือศาสนาอิสลามอันนี้คือในประเทศไทยนะในประเทศไทยอันดับ2ก็เป็นอิสลามนะครับ อันดับ3ก็เป็นคริสต์และก็อันดับ4ก็เป็นศาสนาฮินดู เห็นไหมครับว่า เราไม่มีหนึ่งศาสนาศาสนาอะไรครับ ซิกนะครับก็คือคนไม่ค่อย จะ นับถือนะครับในศาสนานี้นะครับ แล้วก็การศึกษาความเป็นมานะครับต่างๆเนี่ยความสำคัญต่างๆ ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นอะไรครับ
คนดี
สอนให้เป็นคนดีหมดเลย สอนให้คนละเว้นจากการทำบาปการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆหลักธรรมนะครับเบื้องต้นของคนที่นับถือศาสนาพุทธเราจะต้อง ทำยังไงครับ ละเว้นจากอะไรครับ หลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธเบื้องต้นเราใช้อะไรในการดำเนินชีวิต
ศีลห้าข้อ
ศีล 5ข้อ ไหนลองท่องให้ครูฟังหน่อยสิครับศีล5ข้อมีอะไรบ้าง
ลืมแล้ว
ห้ามอะไรครับข้อหนึ่งห้ามอะไร
ห้าม ฆ่าสัตว์
ห้ามฆ่าสัตว์เราว่าเอาไปทีละข้อ
เดี๋ยว
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ลืมแล้ว
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ก่อนว่าไงครับ
เดี๋ยว
ปาไหม
ปานาติปาตา
ปานาติปาตาเวละ
ไม่
มณีสิกขา
นามาทิยามิอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างนี่เป็นคนพุทธแท้หรือเปล่าเนี่ย
แพ้เขาจะลืมไป แต่
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิ
ยา
ยามิข้อ2ว่าไงลูกห้ามลักทรัพย์ นี่มีโซเชียลกันทุกคนเลยนะช่วยครูหน่อย
ดูก่อนก็ได้ เอาศีลห้าข้อ
ศีลห้า อาไหม
อาทินนาทานา
เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิข้อ3ว่าไง
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาก็
มุไหม มุสาก็คือห้ามจากการ
ข้อสามครับในกรรมไหม
ข้อ3ว่าไง กาเมนะครับกาเมก็คือห้ามประพฤติผิด
ในกาม
ในกามข้อ4เนี่ยมุสามาแล้วนะครับอยู่ข้อ4นะครับมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิห้ามจากการพูด
เทส
เท็จข้อ5ว่าไงลูก
กาสุราเมรยมัชฌปมา
ข้อนี้จำได้ขึ้นใจเลยห้ามอะไร
ห้ามดื่มสุราเมรัยเครื่อง
เห็นไหมครับว่าทุกข้อเนี่ยนะครับก็สอนให้เราเนี่ยนะครับประพฤติดีประพฤติชอบนะครับแล้วก็ถ้าว่าเราทำได้5ข้อนี้เป็นไงครับสังคมของเราน่าอยู่ไหม
น่าอยู่
น่าอยู่นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเป็นภัยร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับไม่มีการฆ่าสัตว์ไม่มีการลักขโมยไม่มีการผิด
ประพฤติผิดในกาม
ประพฤติผิดในกามไม่มีการพูดเท็จและก็ไม่ดื่มของมึนเมาทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบของศาสนาพุทธใช่ไหมครับแต่ว่าในศาสนาของอิสลามเขาก็มีเช่นกันนะจริงๆแล้วอิสลามเนี่ยเขามีการประพฤติมากกว่าศาสนาพุทธอีกนะครับอย่างพุทธเนี่ยจะเข้าวัดทีนก็ต้องรออะไรครับ
พูดเท็จ วันเพ็ญ
วันพระขึ้น8 ค่ำ 15 ค่ำแรม8 ค่ำแรม15 ค่ำแต่ของอิสลาม จะต้องละหมาดเป็นไงครับกี่วันหนึ่งต้องกี่เวลา
ห้าเวลา
เวลาเห็นไหมครับว่า ทุกวันศุกร์จะต้องเป็นไงครับถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องไป
มัสยิด
จะต้องไปสู่เราหรือว่ามัสยิดปลายพระยาบ้านเรามีไหมมัสยิด
มี
อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาล
มีโรงพยาบาลมีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว ครูจะมอบหมายงานนะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่าองค์ประกอบของแต่ละศาสนามีอะไรบ้าง5อย่างเมื่อกี้จำได้ไหม5อย่างขององค์ประกอบให้เราทำแบบแผนที่ความคิดหรือว่า mind map แนวแบ่งกลุ่มกันเลยนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ได้ไปทำ mind map นะครับแผนที่ความคิดของตัวเองนะครับ จาก กลุ่มที่ได้รับนะครับมอบหมายกลุ่มแรกกลุ่มที่ 1 ก็คือศาสนาพุทธ กลุ่มที่ 2 ศาสนาอิสลาม กลุ่มที่ 3 ศาสนาคริสต์และก็กลุ่มที่ 4 ศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจับฉลากกลุ่มที่จะออกมานำเสนอนะครับ ตามที่ ครูได้แจ้งไว้นะครับ ก็คือเราจะไม่เรียงตามลำดับจับได้หมายเลขไหนเอาหมายเลขนั้นนะครับจับหมายเลขแรกเลย กลุ่มที่ 3นะครับก็คือศาสนาคริสต์ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้นำเสนอด้วยเชิญศาสนาพราหมณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชมพูนุรชนี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ออกมา present งานเรื่อง ศาสนาอิสลาม 1. ศาสดาคือท่านมูฮัมหมัด 2. ศาสนธรรมได้แก่ศรัทธาในพระอัลเลาะห์เพียงองค์เดียว ศรัทธาในบรรดามะลาอิกะห์ ศรัทธาในพระคัมภีร์ ศรัทธาในบรรดาศาสนทูต ศรัทธาในวันพิพากษา ศรัทธาในกฎกำหนด 3. ศาสนิกชน คือ มุสลิมหรือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม 4. ศาสนพิธีได้แก่ พิธีฮัจญ์ พิธีถือศีลอด พิธีละหมาด พิธีสุนัต 5. ศาสนสถานคือ มัสยิดเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม จบการพรีเซนต์
กลุ่มศาสนาพราหมณ์คอมเมนต์เพื่อนหน่อย อิสลามก็นำเสนอเป็นยังไงบ้าง
ดีมากครับ
ปรบมือปรบมือปรบมือเพื่อนหน่อย
ศาสนาพุทธศาสดา หนึ่งคือผู้ตั้งหรือผู้สอนศาสนาดั้งเดิม เช่น ประวัติศาสตร์หรือพระพุทธเจ้าพระเยซูสองคัมภีร์ศาสนาหรือคำ สอนศาสนา
ศาสนา พราหมณ์ฮินดูครับ ประวัติความเป็นมาเกิดขึ้นเพราะ ความไม่รู้จัก ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
นะครับบางกลุ่มก็มีการเตรียมตัวมาดี บางกลุ่มก็ไม่มีการเตรียมตัวเลยออกมา ผสมสระวรรณยุกต์อยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกมานำเสนอเนี่ยเราต้องเป็นไงครับต้องมีการเตรียมตัวนะครับ ครั้งหน้านะครับคิดว่าพวกเราคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้นิดนึงผ่านคลิปวิดีโอนะครับ4 นาทีชมคลิปวิดีโอเสร็จเดี๋ยวเราทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับแล้วก็จบสำหรับการ เรียนการสอนสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวชมคลิปวิดีโอนิดนึงครับ
เป็นเรื่องของสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจก็ถือว่าเป็นกันนะครับ
เอาให้ชมครับแค่2 นาที
ศาสนาในโลกปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่มากมายหลากหลาย
เดี๋ยวจะทำแบบทดสอบ
แต่ถ้าจะพูดถึงศาสนาที่มีผู้คนนับถือมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นศาสนาคริสต์นะครับ คือไม่นับถือศาสนาใด ๆ มีอยู่ 15.6% ในโลกยุคปัจจุบันครับ แต่ไม่ว่าจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนา ขอเพียงแต่ให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีจิตใจดี คิดดีพูดดีทำดี โลกของเราก็จะร่มเย็นสงบสันติสุขแล้วนะครับ
ศาสนาพุทธส่วนใหญ่แล้วเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
สี่
ลำดับที่4ของโลกนะของโลกแต่ถ้าหากว่าอยู่ในประเทศไทยศาสนาพุทธคืออันดับ1ใช่ไหมครับและก็ยังมีบุคคลอีกส่วนหนึ่งที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยเราเรียกว่าพวกอะไรครับ เมื่อกี้ atheist นะครับเราเรียกว่า atheist อันนี้ก็คือไม่นับถือศาสนาอะไรเลยไม่เคารพศาสดานะครับในศาสนาใดๆนะครับก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีศาสนานะครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเราเรียนกระบวนการทุกอย่างครบแล้วเราก็ต้องมีการวัดผลประเมินผลโดยการทดสอบหลังเรียนเมื่อกี้ลิงก์ยังอยู่ไหมครับเข้าลิงก์ออนไลน์ได้เลยแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เมื่อกี้ผิดไป3ข้อเนี่ยรอบนี้คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ลดลงนะครับก็เราอย่าไปเลือกข้อที่ผิดเลยเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าข้อไหนที่เราทำผิดเข้าลิงก์ได้เลยข้อเนี่ยนะครับมีรางวัลให้ เดี๋ยวต้องได้ top เลยนะเต็ม10เลยนะครับเต็ม10นี้เดี๋ยวมีรางวัลให้ เสร็จแล้วส่งได้เลยประมวลผลเลยนะครับระบบออนไลน์นะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ เราจะให้ AI นะครับระบบ AI ประมวลผลคะแนนให้กับเรานะครับทำเสร็จก็รู้เลยนะครับว่าเรามีความรู้แค่ไหนนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นสักหนึ่งข้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าได้ต่ำจากครั้งแรก นี่แสดงว่าพัฒนาการของเราลดลง เรียนแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นอย่าเรียนดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเราทำแล้วพัฒนาการของเราเพิ่มขึ้นก็ แสดงว่าเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราเข้าใจมากกว่าเดิมหลังจากที่เรียนรู้แล้วนะครับเอาใครที่ส่งแล้วบ้างผลคะแนนเป็นยังไง10 ข้อ 5 นาที ส่งแล้วผลเป็นยังไงครับบอกครูด้วย เดี๋ยวครูค่อยเข้าไปดูในระบบว่าไง สุปราณี
โอ้ตาย
ได้เพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นกี่ข้อ
สาม
ได้เพิ่มขึ้น3 ข้อก็ถือว่าโอเคนะครับ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากได้เท่าไหร่ได้เต็มไหมใครจะได้รางวัลจากครูบ้างนี่
ได้เจ็ด
จะต้องได้เต็ม10นะครูมีรางวัลให้
ทำไมอีกรอบได้ไหม
เอาส่งหรือยังส่งหรือยัง ใครที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวใช้กับเพื่อนก็ได้เอาช่วยเพื่อนคิด แต่อย่าตีกันนะ เผื่อว่ามีความคิดแตกต่างนะครับอย่าตีกันนะครับ
คิดนานมากเลยค่ะ
แล้ว มันดีทุกข้อเลยนะคะ
มันถูกทุกข้อเราก็ต้องเลือกข้อที่ถูกที่สุด วันนี้ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีและก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรม สัปดาห์หน้านะครับแจ้งก่อนล่วงหน้าเลยนะครับงานที่มอบหมายให้ไปศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรม ของไทยสี่ภาคว่าแต่ละภาคนี้มีประเพณีมีวัฒนธรรมยังไงบ้างอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์หน้านะเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับที่เว็บไซต์ปลายพญา Learning Center ได้นะครับสำหรับ ใบงานหนังสือเอกสารทุกอย่างเนี้ยรวบรวมอยู่ในเว็บไซต์หมดแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าลิงก์ PLC ปลายพญา Learning Center ได้เลยโดยสแกน QR Code นะครับเข้าไปศึกษาล่วงหน้าและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราก็จะกลับมาพบกันนะครับทุกๆวันพฤหัสเวลา 9 โมงถึง เที่ยง3 ชั่วโมงนะเพื่อนที่ไม่มาเรียนวันนี้ก็ติดตามด้วยนะครับไปแจ้งครูมาด้วยว่าทำไมถึงไม่มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ติดตามเพื่อนด้วยนะครับช่วยดูแลเพื่อนด้วยสำหรับคนที่มาวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็วันพฤหัสหน้าเราเจอกันนะครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ